สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Hiroshima แล้วนะครับ เราเดินทางจากชินโอซาก้าด้วยชินคันเซ็นนะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งก็มาถึงแล้วตามแผนนะครับ วันนี้เราก็จะไปที่มิยาจิมะกัน เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักไปเก็บกระเป๋าเช็คอินกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะออกกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คงจะอยู่ที่มิยาจิมะทั้งวันเลยจนถึงตอนเย็น นะครับสำหรับวันนี้ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาบนรถไฟแล้วครับ สถานีปลายทางของเราคือสถานีมิยาจิมะคุชินะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากไปยังเกาะมิยาจิมะนะครับ ก็คิดว่าใช้เวลาประมาณสัก 15-20 นาทีก็น่าจะถึง แต่ว่าตอนเนี้ยเราเช็คสภาพอากาศมาเนี่ยเหมือนฝนจะตก ดูในพยากรณ์อากาศเนี่ยเขาบอกว่าตกแบบ 100% เนี่ยข้างนอกตอนเนี้ยคือแบบครึ้มมากๆเลย คือมันแบบต่างจากที่เราไปตอนโอซาก้ามากเลยนะคือแบบแดดจ้าร้อนเลย ตอนนี้คือแบบครึ้มเชียคิดว่ามันมาแน่ๆแหละ เดี๋ยวรอดูเลยว่ามันจะมาหนักขนาดไหนนะ ตอนนี้เรามาถึงที่สถานีมิยาจิมะคุชิแล้วนะครับ ก็คือฝนตกเป็นที่เรียบร้อย ตกค่อนข้างหนักเลย แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มซาละ เดี๋ยวเราต้องไปที่ท่าเรือมิยาจิมะกันต่อ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสถานีเลย แต่เนี่ยเราอาจจะต้องรอให้มันซาซาแล้วเราก็เดินฝ่าฝนไปนะฮะ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับถ้าเราจะข้ามเรือไปที่เกาะมิยาจิมะต้องเสีย tax เพิ่มครับอีกคนละ100 เยนนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาเสีย tax free นะครับที่ตู้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไปที่เกาะมิยาจิมะ หลังจากที่เราจ่าย tax free เข้ามานะครับ เราก็โชว์ตัวตั๋วที่เป็น tax free พร้อมกับ pass ของเรานะครับ แล้วเราก็เดินเข้ามาที่ตัวท่าเรือได้เลย นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือกันไป ประมาณสัก10นาทีก็จะถึงเกาะมิยาจิมะเรียบร้อย และตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะ มิยาจิมะแล้วนะครับ ก็สำหรับเกาะมิยาจิมะเนี่ยจริงๆอ่ะมีชื่อหนึ่งนะก็คือเกาะอิซึกุชิมะ เราก็นั่งเรือข้ามฟากมานะครับเป็นเรือเฟอร์รี่ลำใหญ่มากเลย ประมาณสัก10นาทีแล้วเราก็มาถึงกันละ ก็สำหรับเกาะมิยาจิมะเนี่ยจริงๆอ่ะแปลว่าเกาะแห่งเทพเจ้านะฮะในที่เนี่ยก็จะมีศาลเจ้าที่เราอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะคือศาลเจ้าอิซึกุชิมะ ซึ่งตรงจุดศาลเจ้าเนี่ยจะมีตัวเสาโทริอิสีแดงขนาดใหญ่เลย ถือว่าเป็น1ใน3จุดชมวิว หรือวิวทิวทัศน์ที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะพากันไปดู เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปที่ศาลเจ้าเนี่ยขอแวะเติมพลังกันก่อนนะครับ ถ้าใครที่มาที่เกาะ มิยาจิมะครับ ของเด็ดที่ต้องมาลองที่นี่ก็คือหอยนางรม แล้วเราก็เข้ามาที่ร้านสักร้านหนึ่งนะอร่อยแรนดอมของเรานะครับแล้วเราก็สั่งอันนี้มานะครับ คือเป็นข้าวหน้าหอย oyster เนาะหอยนางรมกับไข่ เดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นไง เดี๋ยวลองเป็นไง
ร้อน เค็มเค็ม
เค็มๆ
อืม เออใช้ได้ใช้ได้
นี่แล้วก็เดินมาตรงนี้ครับ จุดนั้นจะเป็นเหมือนเป็นท่าที่ยื่นออกไปนะแล้วก็จะเป็นมุมถ่ายรูปตรงนั้นนี่คือ สามารถเห็นเสาโทริอิแบบเต็มๆได้เลยแต่ว่า คิวนี่คือแบบต่อแถวกันค่อนข้างนานเลย ที่เกาะ Miyajima เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาว่ากันว่ามันเป็นแบบเกาะศักดิ์สิทธิ์นะเนาะมีเรื่องเล่าที่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนป่วยคนแก่อะไรเนี่ยที่แบบว่าใกล้จะเสียชีวิตอะคือต้องแบบว่าออกจากเกาะไปเลยนะคือเขาไม่อยากให้เกาะที่เนี่ยแบบแปดเปื้อนแล้วก็ที่เราเห็นเป็นตัวเสาโทริตัวเนี้ยเป็นเหมือนเป็นประตูทางเข้าเขาเชื่อกันว่าเป็นทางเชื่อมระหว่าง ดินแดนของเทพเจ้ากับมนุษย์ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะเข้ามาที่เกาะเนี่ยก็ต้องผ่านลอดตัวเสาโทริตรงเนี้ยเข้ามาก่อนนะอันนี้คือเป็นความเชื่อของคนที่นี่ในสมัยก่อนนะครับ ซึ่งตัวเสาโทริเนี่ยก็คือน้ำหนักอะถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณสัก70 ตันประมาณนี้นะเหมือนวางอยู่บนแผ่นดินเฉยๆเลยอะคือแบบไม่ได้มีการแบบเจาะเสาเข็มหรือว่าลงรากฐานอะไรเลยซึ่งมันยังอยู่ได้ มาตั้งแบบหลายสิบหรือหลายร้อยปีเลยอะมันแบบเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากๆเลย และเรากำลังจะไปที่วัดไดโชอินดูทางครับ ต้องเดินขึ้นบันไดมา โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยแต่วิวสวยอยู่นะ นี่ จากมิยาจิมะนะครับก็นั่งรถไฟอะครับลงที่สถานี Hiroshima แล้วเราก็กลับมาที่โรงแรมกันก่อนเพราะว่าฝนมันตกแล้วทำให้เราแบบรู้สึกเหนียวตัวก็เลยอยากจะกลับมาอาบน้ำอาบท่ากันก่อนแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้ากันไปที่ฮอนโดริเป็น shopping street ที่ชื่อดังของใน Hiroshima นะครับแล้วเดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วอาจจะปิดวันนี้ไปเลยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับแต่วันพรุ่งนี้เราก็ยังอยู่ที่ Hiroshima เหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราจะพาไปในโซนของ museum แล้วก็ memorial เกี่ยวกับเรื่องของสงครามโลกนะครับยังไงเดี๋ยวติดตามกันวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับสำหรับเช้าวันนี้ครับเรายังอยู่กันที่ Hiroshima นะครับและเราพาทุกคนมากันที่ Atomic Dome นะครับผมซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2นะครับ
ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะทางญี่ปุ่นอ่ะเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากขยายอาณานิคมใช่ไหม
ใช
เขาก็เลยทิ้งระเบิดลงที่เพิร์ลฮาร์เบอร์
่
ทำให้อเมริการู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันต้องจบเรื่องนี้แล้วล่ะ
เออ
เขาก็เลยส่ง Little Boy มาลงที่ Hiroshima เนี่ย
Little Boy ก็คือระเบิดปรมาณู
ทำให้เหตุการณ์อ่ะนี่ไงมันเป็นแบบเนี้ย
เป็นอย่างนี้เลย
ซึ่งเขามาส่งลงวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ 6 สิงหาปี
6
1945 เวลาประมาณ 8:45 น.เขาบอกกันว่าระเบิดเนี่ยที่มันลงมาตรงเนี้ยรัศมีประมาณ2กิโลอ่ะจากจุดศูนย์กลางอ่ะก็คือแบบราบเป็นหน้ากองเลยอุณหภูมิตรงบริเวณจุดศูนย์กลางอ่ะประมาณแบบ1,000 องศาถ้าจะพูดกันจริงๆอ่ะก็คือคนที่อยู่บริเวณตรงนั้นอ่ะเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอ่ะว่าแบบเขาเสียชีวิตอ่ะเพราะว่าอุณหภูมิมันแบบมันสูงมากๆอ่ะ
วาบ
คือคนตายเป็นแสนคนเลยนะแต่ญี่ปุ่นอ่ะเขาก็ยังไม่ยอมนะคือเขาก็สู้ต่อจนแบบอเมริกาต้องตัดสินใจลงอีกลูกหนึ่งที่นางาซากิ
โอ้
ลูกแรกเขาชื่อ Little Boy ใช่ป่ะลูกที่2เนี่ยเขาชื่อ Fat Boy ซึ่งพอลงที่นางาซากิปุ๊บอะก็คือญี่ปุ่นแบบยอมแพ้เลย
อ่า
คือเพราะว่าคนตายไปแบบเยอะมากๆเลยเนี่ยแหละอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของช่วงสงครามโลกแล้วก็จุดสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่2แต่ก็จะบอกจริงมันก็น่าอัศจรรย์มากนะเพราะว่าเหตุการณ์อ่ะมันยังไม่ถึง100
อืม
ปีแต่ว่าที่เราเห็นน่ะในรอบๆเมืองเราเนี่ยมันมีถูกพัฒนาจนเราไม่เห็นถึงความสูญเสียในช่วงนั้นเลยอ่ะ
ใช่
มันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์จริงๆ
ก็ยังยืนยันว่าญี่ปุ่นสุดยอด
มาเดี๋ยวเราพากันไปต่อบริเวณตรงเนี้ยมันก็จะมีทั้งสวน Memorial Park แล้วก็มีซาดาโกะเป็นเหมือนอนุสาวรีย์ของเด็กน้อยที่ได้รับผลกระทบในช่วงของสงครามโลกเดี๋ยวเราพากันไปต่อ สำหรับซาดาโกะนะครับหรือว่าชื่อจริงๆของเขาก็คือซาดาโกะซาซากินะครับเธอเป็นเด็กสาวที่ได้รับผลกระทบจากระเบิดปรมาณูครับตอนเธออายุเพียงแค่2ขวบแค่นั้นเอง เธอเป็นแบบนักกีฬาด้วยนะจนเธออายุ11ขวบ อาการเธอก็เหมือนจะแบบไม่สบายคุณหมอเขาตรวจร่างกายปรากฏว่าเธอเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวซึ่งจริงๆแล้วเธอก็ได้ผลกระทบจากรังสีนั่นแหละแต่ว่าเธอเพิ่งจะแสดงอาการขึ้นมา อาการของเธอหนักขึ้นเรื่อยๆจนแบบเธอต้องเข้าโรงพยาบาลตอนเพื่อนๆแบบไปเยี่ยมเธอที่โรงพยาบาล เพื่อนๆเขาก็เล่าให้ฟังว่าถ้าพับนกกระเรียนครบ 1,000 ตัวอาการป่วยต่างๆของเธอก็จะดีขึ้น เธอก็จึงพับนกกระเรียนไปเรื่อยๆเพื่อนๆเธอก็ช่วยพับช่วยพับไป จนได้ประมาณสักพันกว่าตัวประมาณ 1,300 ตัวอาการเธอก็ยังไม่ดีขึ้นกลับเป็นว่าอาการเธอก็แบบค่อยๆทรุดลงทรุดลงทรุดลงเรื่อยๆจนสุดท้ายเธอก็เสียชีวิตในวันที่ 25 ตุลาปี 1955 ตอนเธออายุประมาณ 12 ขวบ นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเลยที่เด็กสาวคนหนึ่ง อนาคตค่อนข้างดีอนาคตไปไกลเลย แต่ต้องแบบมาป่วยที่ได้รับจากการได้รับผลกระทบจากเรื่องของรังสี ซึ่งหลังจากที่เธอเสียชีวิตประมาณ 3 ปีครับในวันที่ 5 พฤษภาคมปี 1958 ตรงกับวันเด็กของประเทศญี่ปุ่นนะครับได้มีการเปิดอนุสาวรีย์แห่งนี้เกิดขึ้นเป็นอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกถึงเด็กที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับก็คือเหตุการณ์ระเบิดปรมาณูที่ Hiroshima เดี๋ยวเราจะไปที่ museum กันต่อนะครับก็จะเป็น museum ที่จัดแสดงเกี่ยวกับเหตุการณ์แล้วก็การรำลึกถึงเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่2อยู่ตรงปลายทางจากซาดาโกะนะครับเดินผ่าน Memorial Park มานะครับ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เลย เขาว่ากันว่าที่นี้เนี่ย ถ้ามาเราต้องทำใจดีเพราะว่าเราอาจจะเห็นถึงเหตุการณ์ตรงนั้นแล้วอาจจะทำให้เราแบบรู้สึกกระทบกระเทือนจิตใจเพราะว่าภาพที่เราจะได้เห็นเนี่ยมันน่าจะเป็นภาพที่ค่อนข้างที่จะ โหดร้ายเหมือนกัน เดี๋ยวเราออกมาเดี๋ยวเรามาเล่าความรู้สึกให้ทุกคนฟังละกันครับ จริงก็รู้สึกสะเทือนใจเหมือนกันนะคือสงครามหรือว่าความรุนแรงอ่ะมันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก อันนี้ก็คือเหมือนเป็นบทเรียนจากประวัติศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นจริงอ่ะคือภายในอ่ะเขาก็จะจัดแสดงเหตุการณ์แล้วก็เป็นของของคนในยุคตอนนั้นน่ะเนาะมันจะมีพวก เสื้อผ้ามีของใช้ มี สิ่งของต่างๆนะที่ จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นถ้าใครมาที่เมืองฮิโรชิมานะที่เนี่ยน่ามามากๆเลย museum เนี่ยค่าเข้าอยู่ที่ประมาณ200เยนก็ใช้เวลาประมาณสัก1ชั่วโมงก็สามารถเดินได้ศึกษาได้ประวัติศาสตร์นะครับ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะพาทุกคนไปต่อกันที่ Mazda Museum ซึ่งต้องบอกว่าเมืองฮิโรชิมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองต้นกำเนิดของแบรนด์รถยนต์ Mazda ครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่นั่นน่าจะจัดแสดง ประวัติความเป็นมาแล้วก็รถรุ่นต่างๆของ Mazda นะครับเดี๋ยวเราพากันไปต่อ เราออกจาก museum นะครับขึ้น tram ที่ฮอนโดริแล้วก็กลับมาที่สถานีฮิโรชิมะแล้วเดี๋ยวเราก็จะนั่งรถไฟซันโยไลน์นะครับไปลงที่ Mazda Museum อีกทีนะครับก็ใช้เวลาสักประมาณ 20 นาทีนะครับ
The next stop is Mukainada. Attention please.
ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีมุไกนาดะนะครับเรานั่งจากสถานีฮิโรชิมานะครับมา2 stop นะครับแล้วก็ถึงที่สถานีมุไกนาดะ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินอีกสักประมาณเนี่ย500 เมตรก็ถึงละ ก็สำหรับ Mazda Museum นะครับก็จัดแสดงเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาแล้วก็รถยนต์รุ่นต่างๆของ Mazda นะครับสำหรับใครที่อยากจะมาที่ museum แห่งนี้ครับเราจะต้องจองคิวล่วงหน้าก่อนประมาณ1เดือน แล้วก็ค่าเข้าเนี่ยไม่มีค่าเข้านะสำหรับที่นี่คือตามมากันได้ถ้าใครแบบสายรถยนต์อยากจะมาดูว่า ที่นี่เนี่ย มันมีอะไรบ้างก็สามารถตามมาได้เลย และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันที่ล็อบบี้ของ Mazda Corporation นะครับก็คือเราจองคิวมาเนาะออนไลน์อะครับแล้วเราก็มาที่ตัวเคาน์เตอร์ข้างหน้าเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้บัตรตัวนี้มานี่เป็น Mazda Museum มาให้นะครับก็เราจะนั่งรถบัสเข้าไปที่ตัว museum ของเราจองคิวมาตอนบ่าย 2:15 น.นะครับก็ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมากันเต็มเลยมารอกันเต็มเลย นี่นะฮะ
Technology and design. In Zone 9, you will actually see the assembly of vehicles in the assembly plant. Company focus on machinery. In addition to Fox, Japanese has been a champion NASA 24 hours and between them. The 787B hit.
เป็นตำนาน สื่อถึง อดีตปัจจุบัน